ก็กราบสวัสดีครับน้องๆเราเกม Free Fire ที่น่ารักทุกคนวันนี้เราอยู่สุ่ม ตัวนี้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 ไอซ์วอลใหม่ ไอวอลไฟภูเขาไฟ นี่ไงไอวอลสุดยอดครับ กระทะ อะไรกระทะยังไฟเลยจะเอาอะไรทอด ภูเขาไฟเลยกล่อง ศพครับผม กล่องศพ ไอวอนโคตรสวยครับ สีแดงฉ่ำไปเลย กระทะสีแดงฉ่ำมีรูป รูปอะไรเนี่ย หัวกะโหลกหรือนะหัวกะโหลกนะ ไม่ใช่นะ ใช่แล้วเออ ไปไปสุ่มกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ไปเติม เพชรมาเรียบร้อยครับเติมมาสองพัน เพชรครับนี่จะมาสุ่มตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยตัวนี้เลย กระทะ กล่อง กล่องศพอย่างสวยครับกับ ไอซ์วอล ไอวอลครับสิบเก้าไดมอนด์แค่นั้น ไปเลยครับครั้งแรก จัดไปสิบครั้งไปเลยหนึ่งที มีส่วนลดป่ะนี่บ่มีดอกโอ้ย ร้อยเก้าสิบยังมีส่วนลดอีกไปเลยสิบครั้ง โอ้โหได้กองไฟมาทันทีครับ ครั้งแรกก็สุดยอด กองไฟ ได้มาแล้วครับ กองไฟเป็นกองโอ้ภูเขาไฟพูดผิดครับ ภูเขาไฟ ได้มาแล้วครับครั้งที่สองครับ สิบครั้งไปเลยครับ เราต้องการเอา ไอซ์วอลไฟ อย่างสวยนะครับโอ้โห อันที่สองผ่านไป ได้ครับ อันที่สามครับ โอ้กระทะได้มาอีกแล้วครับ กระทะทอดไข่ เอ้ยกระทะก็ได้มาแล้วครับเหลือแต่ไอวอลครับ ไอวอลไอวอล จัดไปสิบครั้งนะครับ ป๊าบ สามครั้งออกทันทีจะไปยากอะไรล่ะ เชียร์แค่สามครั้งก็ร้อยเก้าสิบ ประมาณห้าร้อยครับ โอเคสมใส่ทันที ใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดติดตาม subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อ บายครับ